สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องยายมุกดา Mukda tarot นะคะ การดูดวงดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นแนวทาง อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมาก บางครั้งบางทีอาจจะตรง หรือบางทีอาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะ หัวข้อวันนี้ เราจะผ่านพ้นสถานการณ์ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ได้ไหม หนักนะ จะมีโชคบ้างไหมนะคะ มาเช็คพลังงานคนที่เข้ามาดูก่อนนะคะ The Empress หลายท่านหลายคนอาจจะเจอสถานการณ์ที่เหนื่อยเบื่อเซ็ง มันกำลังจะดีขึ้นนะคะ ให้อดทนไว้ก่อน The Empress นะคะ เด็กถือถ้วย ส่องอยู่นะ เหนื่อยนะ กับการที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ถ้ามีปัญหากับใครอยู่ คนคนนั้น เขายังส่องเราอยู่นะคะ เขาอยากจะมาพูดมาคุยอยู่นะคะ ใจเย็นๆ คนธาตุน้ำ อัศวินถ้วยนะคะ หลายเรื่องหลายอย่างในชีวิตเรากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง กำลังจะดีขึ้น The Justice Judgment นะคะ ด้วยวิบากกรรมทำให้เราเจอเรื่องปัญหาต่างๆ นะคะ ไพ่เวรกรรม มันเป็นเพราะกรรมเวรเรานี่แหละ เราจะผ่านพ้นสถานการณ์นี้ได้ไหม หลังจากผ่านพ้นไปแล้วมันจะมีโชคอะไรบ้างไหมนะคะ เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในช่วงการแผนการวางแผนชีวิต หลายคนอาจจะอยู่ในเรื่องการทำงานอะไรต่างๆ ชีวิตคือการเริ่มต้นนะ ใจเย็นๆ กำลังคิดกำลังแผนอยู่ ว้าว The World นะ The World หลายเรื่องหลายอย่างในชีวิตเรา ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรหนักยังไงเราก็สู้ได้ อดทนได้ วันเวลาไม่ทำอะไรให้เราเสียหาย หลายเรื่องหลายอย่างในชีวิตเราจะดีขึ้นนะคะ เจ็ดถ้วย การเงินกำลังจะดีขึ้น ใครที่มีปัญหาการเงิน ใครที่มีปัญหาเรื่องติดขัดอะไรต่างๆในชีวิตเรา <coughs> กำลังจะเปลี่ยนแปลง กำลังจะดีขึ้น อัศวินถือเหรียญ โดยเฉพาะเรื่องการเงินนะคะ <coughs> ใครที่มีปัญหาเรื่องการเงิน การเงินของท่าน จะเปลี่ยนแปลงไปในทางบวก จะดีขึ้น แต่มันช้า มาช้าแต่มาชัวร์อะไรประมาณนี้ <coughs> ใครที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย ใครที่เกี่ยวข้องกับ ข้าราชการบ้านเมือง เขาจะดีขึ้นนะคะ หนึ่งไม้เท้า ปัญหาต่างๆจะหมดไป ถ้าท่านอยากจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนได้ ถ้าท่านอยากจะเติบโตในหน้าที่การงาน สิ่งนั้นกำลังจะมา ถ้าท่านจะอยากให้ใคร <coughs> อยากให้ใคร ใครที่มีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินความรักนะ มันกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีว้าว การเงินเด่นมากนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินติดขัด เร็วๆนี้เรื่องเงินท่านจะหมุนไปได้ ปัญหาต่างๆ จะหมดจะแก้ไขได้ง่ายจะดีขึ้นนะคะEight of Pentacles <coughs> 9เหรียญ 7เหรียญ 8เหรียญ ว้าว นะคะ สถานการณ์ที่ท่านเป็นอยู่นี้ จะผ่านพ้นไปได้ไหมผ่านพ้นไปได้ บางคนมีปัญหาเรื่องความรัก บางคนมีปัญหาเรื่องสายตา นะคะ ใจเย็นๆ สามไม้เท้านะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องงาน ใครที่รอคอยอะไรสักอย่าง สิ่งนั้นจะมาถึงมือภายใน3วัน3อาทิตย์นี้นะคะ ใจเย็นๆ คนที่เคยอกหักรักคุดตอนนี้เอามือกุมขมับเลย ฉันจะเอายังไง ฉันจะไปต่อหรือฉันจะหยุด ฉันจะอะไรยังไง โอ้ คิดเยอะคิดมากนะ บางที มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะ หลายคนอาจจะผิดหวังเรื่องความรัก <coughs> หลายคนอาจจะรอคอยเรื่องเงิน หลายคนอาจจะ มีปัญหา ได้ขึ้นลงขึ้นศาล <coughs> สิ่งต่างๆเหล่านี้กำลังจะหมดไปนะคะ จะโดดเด่นมากเรื่องการเงิน <coughs> นะคะ จะโดดเด่นมากเรื่องการเงิน บวกลบคูณหารสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันจะดีขึ้น <coughs> ไม่เกิน3เดือนนี้ หลายสิ่งหลายอย่าง จะผ่านพ้นไปได้นะคะ ใครอยากเปลี่ยนงานเปลี่ยนได้ ใครอยากลงมือทำธุรกิจอะไรใหม่ๆทำได้นะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ จะดีขึ้น จะเปลี่ยนแปลงนะคะ กับหัวข้อที่ว่าเราจะผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปได้ไหม ผ่านพ้นแล้วเราจะมีโชคไหม ผ่านพ้นได้แล้วเราจะโชคดี จากนี้ไปเราจะมีโชคโดยเฉพาะด้านการเงิน <coughs> นะคะ บางคนเครียดกลุ้มเรื่องความรัก <coughs> บางคนมีเรื่องต้อง เกี่ยวข้องกับกฎหมายขึ้นลงขึ้นศาลหรือเกี่ยวข้องกับทนายความอะไรต่างๆ มันจะดีขึ้นนะคะ คิงเหรียญนะคะ ถ้าใคร มีปัญหาเรื่องเงินอาจจะเจอดวงอุปถัมภ์อาจจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ อาจจะมีคนเข้ามา support เกี่ยวกับด้านการเงินนะคะโดดเด่นเรื่องการเงินมากนะคะใครที่ปัญหาการเงินติดขัด จากนี้ไปชีวิตของท่านจะดีขึ้นการเงินของท่าน จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ว้าว The Sun นะคะ10ไม้เท้า The Sun <coughs> ไม่มีอะไรเอาอยู่แล้วนะคะใครที่ผ่านพ้นมาเห็นคลิปนี้รับพลังงานบวกๆไว้เลยนะยายอยากขอรับไว้ด้วยคนเลยนี่ นะคะเปิดออกมาเกี่ยวกับเรื่องปัญหาต่างๆจะจบไปไหมจะจบแล้วเราจะมีโชคไหมมีโชคการเงินของท่านกำลังจะเด่นนะคะ The Sun ขึ้นมาเลยไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรหนักๆชีวิตเราจะเป็นอะไรยังไงเอาอยู่นะคะไปได้ชีวิตที่ติดลมชีวิตที่มีปัญหาชีวิตที่มีแต่เรื่องแต่ราวโอ้มันอะไรยังไงเนี่ยชีวิตคนเรามีปัญหาจังเลย มันจะดีขึ้นนะคะไม่ต้อง มีเรื่องราวอะไรไม่ต้องรออะไรมากมายนะคะ เจ็ดดาบบางทีบางท่านอาจจะเคยโดนแทงข้างหลัง คนรักไม่ซื่อสัตย์คนในที่ทำงานไม่ชอบหรืออะไรปัญหามันเยอะนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะหมดไปมันจะดีขึ้นนะอย่าคิดเยอะอย่าคิดมาก ราชินีดาบนะคะบางทีด้วยคำพูดคำจา ด้วยสถานการณ์เราเป็นคนตรงเราเป็นคนแบบซื่อๆหรือตรงๆ พูดจาเหมือนขวานผ่าซากเขาบอก ทำให้เราเข้ากับคนอื่นได้ยากนะคะใจเย็นๆนะคะ <coughs> ก้าวไม้เท้า บางคนอาจจะกำลังคิดกำลังมีปัญหาเรื่องงาน ฉันยังไม่อยากออกฉันยังไม่อยากย้ายฉันอยากอยู่ตรงนี้บางคนมีปัญหาเรื่องความรักคนรักคู่ครอง มีการบล็อกกันไปมีการเงียบกันนิ่งไป จะดีขึ้นเด้อใจเย็นๆนะคะ Judgment มันเป็นไพ่วิบากกรรม ช่วงนี้ถ้าใครทำบุญก็ให้ทำบุญเกี่ยวกับผู้ยากไร้เกี่ยวกับทำบุญเกี่ยวกับเด็ก ผ้าห่อศพลงศพบริจาคเขาไป5 บาท10 บาททำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ ราชินีเหรียญ ใครที่ <coughs> รอเงินกู้เงินก้อนเงินเก็บเงินอะไรสักอย่างท่านจะมีเงินเข้ามาในมือนะคะ ท่านจะมีเงินก้อนเข้ามาในมือนะคะ พยายาม พูดให้ได้พูดให้เป็นคุยให้เป็นอย่า <coughs> ใช้ภาษามีดภาษาดาบอย่าใช้อะไรที่งองแงงงองแงงเวลาเราอยากได้เงินของคนอื่นต้องพูดดีๆนะคะสำหรับท่านที่อยู่ในคลิปนี้ขอรับพลังงานบวกๆไปเลยนะคะ แปดดาบบางคนคิดเยอะคิดมากเกินไปหรือเปล่าเรื่องยังไม่เกิดเรื่องยังไม่คิดแต่เราคิดไปไกลแล้วนะ ใจเย็นๆ สามเหรียญ หลายคน อาจจะโฟกัสไปที่เรื่องเงิน เรื่องงาน ลืมเรื่องความรัก แต่ความรักก็รอคอยนะคะ มองไปข้างหน้า มองหาคนที่เป็น <coughs> คนรัก คู่ครอง บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับบุคคลที่สาม อาจจะเกี่ยวข้องกับคนอื่นนะคะ สามไม้เท้าสามสองดาบ เอ้ย ไม่ใช่ขออภัย สองไม้เท้านะคะ บางที เวลาที่เรารอคอยมันสิ้นสุดแล้ว มันจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต บางคนอาจจะคอยเรื่องเงิน บางคนอาจจะคอยเรื่องความรัก บางคนอาจจะคอย โชคลาภนะคะ การเงินของเราเด่นมาก การเงินของเราจะดีขึ้นนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ใครที่เคยอกหักรักคุด เคยเสียความรู้สึก มันจะดีขึ้นนะคะ คนที่เคยผิดหวังต้องใจเย็นๆ ถ้ารอคอยใครสักคน เขาจะเดินทางเข้ามาในชีวิตเร็วๆนี้นะคะ อัศวินดาบ อัศวินไม้ขึ้นหมด ในอัศวินไม้ อัศวินถ้วยขึ้นหมด <coughs> ถ้าใครยังไม่มีคนรัก อาจจะได้เจอคนรักคู่ครอง คนทางไกลกำลังเดินทางมา โอ้ เคยอกหักผิดหวังรักคุดมาก่อนใช่ไหมเนี่ย ใครที่รอคอยใครสักคนหนึ่ง คนคนนั้นจะเดินทางกลับเข้ามาในชีวิตเราเด้อ บางท่านบางคนเลิกกันไปนานและยังเอาเขาออกจากหัวไม่ได้อยู่ นะคะ ใจเย็นๆ <coughs> ว้าว 10ถ้วย เดอะซัน เป็นอะไรที่เด่นมาก ใครที่รอคอยเรื่องการแต่งงานจะมีคนมา แต่งงานจะมีคนมาช่วยเหลือ จะมีคนดูแลเด้อ 10ถ้วยนะคะ 10ถ้วย 1ไม้เท้า 1ไม้เท้า หลายเรื่องหลายอย่างในชีวิตเรา จะดีขึ้นนะคะ ปัญหาต่างๆที่เราพบเราเจอมันจะหมดไปในชีวิต บางทีเราอาจจะ คิดมากไปหรือเปล่านะ มาดูไพ่สรุปกันเลยนะ ว้าว ไพ่สรุปไพ่6ถ้วย ใครที่ยังไม่เจอคนรักคู่ครอง ท่านอาจจะได้เจอเนื้อคู่นะคะ เป็นคนทางไกลเดินทางมา ใครที่ <coughs> กำลังแผน กำลังวางแผน กำลังคิดว่าจะแต่งงาน กำลังจะมีครอบครัว สร้างครอบครัว เราจะได้แต่งงานนะคะ จะได้แต่งงาน จะได้สร้างครอบครัว 10เหรียญ 6ไม้เท้าขึ้นหมดนะคะ ขออนุญาตดื่มน้ำ นะคะ ปัญหาชีวิตต่างๆ ปัญหาเรื่องราวต่างๆในชีวิตเรา ไม่แย่และก็ไม่ร้ายเกินไป บางคนอาจจะคิดมาก เอ๊ะทำไมปัญหาชีวิตของฉัน เจอแบบนี้แบบนี้มันจะดีขึ้นไหม ดีขึ้นด้วยตัวของเราเอง นะคะ สำหรับท่านที่อยากดื่มน้ำเมื่อกี้ต้องขออภัย นะคะ ใครที่ติดตามช่องของยายกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ พยายามลงคลิปให้ได้อยู่เพราะว่ายายเว้นวรรคไป 2-3 วันเมื่อกี้นี้ติดธุระนะคะ ใครที่ไม่เจอเนื้อคู่ปีนี้ท่านจะได้เจอเนื้อคู่ท่านจะได้แต่งงานนะคะ6ไม้เท้า10ถ้วยโอ้เป็นอะไรที่ดีมากนะคะ ขอให้ทุกคนสมหวังกันทุกคนเด้อ นะคะ กับหัวข้อที่ว่า ชีวิตเราจะผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้ไหม และเราจะ มีเรื่องอะไรดีๆเข้ามาไหมมีนะคะ เด่นที่สุดเรื่องความรักกับการเงินนะ เด่นที่สุด อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจอะไรง่ายๆเด้อถ้ายังไม่ได้ดูดวงส่วนตัว กับ หมอดูบางทีเปิดมาถึงตามหน้าเพจหน้าไลฟ์ ฉันดูเข้าไปตรงฉันต้องขออภัย นะ บางท่านบางคนด้วยคำพูดคำจาเป็นคนพูดแรงเป็นคนพูดตรงๆทำให้คนฟังไม่ค่อยลื่นหูเปลี่ยนปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนสมหวัง มีแต่สิ่งดีๆเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ